ทำไมชีวิตคนเราถึงจำแต่เรื่องไม่ดี นั่นเพราะสมองมีหน้าที่ ทำให้เรามีชีวิตรอดต่อไป ชีวิตจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อเราเติมความสุขให้กับชีวิตของเรา การเติมความสุขให้กับชีวิตเป็นเรื่องจำเป็นของทุกคน Hello my friend สูงวัยใช้ชีวิตที่มีความสุขวันนี้ ตอนนี้เฮียอยู่สถานีรถไฟตลาดพลู สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เฮียพามาตลาดพลูนะ วันนี้เฮียจะพามา แนะนำเพื่อนๆว่า 5 ร้านตลาดพลูที่ว่า ดีที่สุดสำหรับเฮีย มีร้านอะไรบ้าง มาละก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อ ร้านเจนีนะครับ ร้านนี้ก็อยู่ตรงริม ทางรถไฟเลยนะฮะ ติดกับสถานี ตลาดพลูเลย วันนี้เฮียสั่งเป็น เส้นหมี่น้ำ อ๋อลูกชิ้นล้วนนะฮะ อันนี้ร้านเขาก็จะเป็นลักษณะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสนะฮะ ว้าว อร่อยดีนะฮะ ร้านเขาจะมี น้ำจิ้ม เสิร์ฟมาพร้อมกับก๋วยเตี๋ยวเลยนะฮะ ลูกชิ้นเนื้อ มีกลิ่นเนื้ออ่อนๆ ที่เจ้าของถามว่าเอาลูกชิ้นเอ็นไหมนี่ฮะลูกชิ้นเอ็น ตลาดพลูนี่มีร้านก๋วยเตี๋ยวหลายร้านนะ โดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวเนื้อ นี่เป็นหนึ่งในร้านที่เฮียแนะนำนะ น้ำซุปหอมอ่อนๆ นี่ไป5ร้านนะ นี่ร้านที่1นะ ถ้าใครสายก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ชอบ แบบเนื้อน้ำใสๆก็ร้านนี้นะฮะ ร้านเจนี ไปเดินจากด้านหลังนะฮะไปต่อข้างหน้า ก็ จะเป็นร้านข้าวหมูแดงนะฮะ ร้านที่2ร้านสุนีข้าวหมูแดงนะฮะ เจ้าเก่าเจ้าดังของตลาดพลูนะฮะ มาต่อกัน ร้านที่2ข้าวหมูแดง ร้านสุนีนะฮะ วันนี้จะสั่งเป็น ข้าวหมูแดงหมูกรอบ มีกุนเชียงมาด้วย ข้าวหมูแดงต้องแบบนี้ เคยนะครับ โอเลี้ยง หมูกรอบ หมูกรอบหอมมาก ห้าร้านนะรู้จะไหวเปล่า ร้านที่2ก็เริ่มจะ ตึงๆท้องแล้ว โอเคแค่นี้เนาะ ไปเจอร้านที่3โอเค จบข้าวหมูแดงไป เดี๋ยวพักเบรกหน่อย เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นดูเฮียจะไปกินปอเปี๊ยะ เมืองหลวงกุ้ยช่ายนะฮะ ตอนที่เฮียอยู่หน้าร้านปอเปี๊ยะ ไอบีนะฮะ ไปละ ปอเปี๊ยะ ก็ปอเปี๊ยะสามเส้น แล้วก็ กุนเชียง มีไข่โรยมา ก็ มีน้ำราดมีพริกน้ำส้มมาแบบโหสะใจเลยอ่ะ ร้านเนี้ย เฮียมากินบ่อย ไม่เคยไปกินหน้าร้านหรอก ซื้อกลับไปกิน ร้านก็อยู่ ใต้สะพานนะ ถ้าเราออกจากสถานีรถไฟ มาเนี่ย เดินออกมาก็เลี้ยวซ้าย พอถึงแยกก็ จะเจอสะพาน ร้านอยู่ใต้สะพาน ร้านที่สามนะ เดี๋ยวเสร็จเนี่ย <coughs> เราไปกิน สุกี้กัน ตอนเนี้ย บ่าย 2 โมง หลายคนคงสงสัยว่าเฮ้ยทำไมเฮียวันนี้กินหลายที่จัง เฮียไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้า เพื่อการนี้โดยเฉพาะ โอ้โห ที่ข้าวต้มยังน่ากินเลย เขาดองจะฉ่ำๆ ถามว่าร้านนี้ อยู่ใกล้กับอะไรใกล้กับร้านขนมเบื้องนะฮะ เบื้องเจ้าดังตลาดพลูอ่ะ ถ้าคนสายปอเปี๊ยะจะรู้นะว่า ปอเปี๊ยะอร่อยอ่ะจะเป็นยังไง อันเนี้ย เป็นปอเปี๊ยะแบบสไตล์จีนโบราณนะ เนี่ยเคยคุยกับน้องเขาบอกว่า ช่วยแม่ โอเคเนาะ ร้านคั่วไก่เสาชิงช้านะฮะแต่อยู่ตลาดพลูครับ มาแล้วนะฮะ คั่วไก่ร้านหลีเฮง แต่นี่เฮียสั่งเป็นสุกี้นะสุกี้แห้ง ร้านนี้เฮียเคยมากินแล้ว มาวันนี้ถึงมาถ่ายให้ดูอะ ว่า อร่อยขนาดไหน อันนี้นะจะให้เป็นหมูมานะค่อนข้างชิ้นจะใหญ่เลย ก็ ที่เฮียชอบสุดก็คือหมึกกรอบ หอมคั่วกระทะ ที่บอกเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเช้าบ่ายไม่ได้กินอะไรเลย ตอนนี้บ่าย 2:30แล้ว ฟาดไป4ร้านแล้ว ร้านที่5เฮีย เราจิตสองใจนะ ใจหนึ่งก็อยากเป็นขนมหวาน แต่เรา <coughs> มาเมืองหลวงขนมกุ้ยช่ายอ่ะ กุ้ยช่ายตลาดพลูอ่ะ จะไม่กินหรอ ที่บอกนะ จะอร่อยก็ต้องโค้ก โอเคเนาะเดี๋ยวไปเจอกันร้านที่5ร้านที่5นะฮะ ร้านสุอาภา เป็นขนมเบื้องยวนนะครับ เฮียกินมา4ร้านแล้วเฮีย กินไม่ไหวแล้วอันนี้เฮียขออนุญาตสั่งกลับบ้านนะฮะ สุอาภาที่คุณป้าป่ะฮะ
ใช่ค่ะ
ป้าสุอาภานะฮะ
แม่ไปไหนมา กล้วยใครอ่ะ แล้วร้านนี้อ่ะสุริยาไม่เรากินมาล่ะ อร่อยไหม แม่รู้ล่ะ
ก็ครบ5ร้านนะฮะ อันนี้เฮียก็ขออนุญาตร้านที่5ขอกลับบ้านกินกันแล้วกันเพราะ อิ่มละ อันนี้แถมนะฮะร้านจรินทิพย์ขนมเบื้องไทยตลาดพลูนะฮะ เฮียกินครบมา5ร้านแล้วเฮียกินไม่ไหวแล้ว อันนี้ขอซื้อกลับบ้านกันแล้วกัน จริงร้านนี้เป็น list ที่จะอยู่ในร้านนะฮะ หน่อยนะไหนๆก็มาแล้ว ป้องเหน่ง โอเคนะครับส่งท้ายไปแล้ว5 ล้าน ก็ ขออนุญาตลากันตรงนี้เลย โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ